เอา
จะกินโกโก้เอาโกโก้นะ
เอาสุดท้ายแบบคุณก็ มาหนังคืออย่างเดียว
สวัสดีครับพี่น้อง
แจกอีกแล้วพี่น้อง
แจกอีกแล้วแจกอีกแล้ว แจกแล้วแจกอีก แจกไม่มีวันสิ้นสุด
ปาดครึ่ง
เครื่องนึงก็กินบ่เหมือนกัน
ปาดปาดครึ่งครึ่งมันครึ่งครึ่งแล้ว ผมผมก็เลยไม่เขา
มื้อนี้มีกล้วยครับผมกล้วย
กล้วยเขาบอกว่ากล้วยเป็นเอียงก่อน เป็นสมุนไพรต้านโควิดด้วยนี่
สมุนไพรต้านโควิด
นำลงไป
ต่อไปก็จะเป็นแค่เรื่องกล้วย
ต่อไปก็จะเป็นแค่เรื่องกล้วยๆนะครับ
หัวหน้าแจกเครียด
ครับต้องขายนะไม่ได้แจก ขายเอากำไรคืน
ขายวันนี้จะดิน
ขายกำไรคืนเหรอ
มียักบาทครับนี่
ขายกำไรคืน นี่ก็บอกว่า
อันนี้คือแจกเหมือนเลยนะครับทุกคนคนไหนเอาอย่างมากให้นี่คือแจกเหมือน
เอาแล้ว ก็บอกว่า
เอาอะไรจะบอก เอาอย่าง กินกินเอาของมา
ผมมาเย็น
มาหน้าไม่ให้ไปใกล้ก็เลยยืนอยู่นี่
เออมาเอาไปโลด
ไม่ มีดนั่นน่ะอยู่ในมือน่ะ แนวอื่นกล้าเดินเข้าไป
ค่อยๆไป
เอามาเอาไป
ทีละคนทีละคน ห่วยห่วยห่วยจันยินบ่
เพิ่นว่าให้กินเขากับกล้วยเด้อ การบอกว่าคุณพลเมืองความเห็นนะครับ
ผู้ใดสร้างตรงเต็น
เออคุณพลเมืองความเห็น
สมาสมาชิกของเรากำลังเข้าแถวครับผม
เอาอย่างคิดดีๆเด้อเฮ้ย
พล
เอาอย่างคิดดีๆคิดก่อนหน้าพ่อหน้าแม่เด้อ
คือมีดด้วย เออคุณพลเมืองความเห็นครับ
บรรยากาศการแจกของนะครับรอบค่ำของวันนี้
เพราะวันเราเสียกูขึ้น กำลังหวัด
ไปกระลืมมัดด้วยกัน
บอกอย่างคิดดีๆเด้อบอกเป็นลูกน้องเป็นด้วยกัน
ที่มาดีดีจักบาท
กำลังเตรียมตัวครับผม
มวนวีเราสามสี่สิบผมตินะ
จะดิน สู้แบ่งครึ่งข้างหนึ่งไหม